สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกคลิปนึงแล้วนะคะ อันคลิปนี้นะไปก็จะพาไปตลาดกันนะคะ โอเค ห่างกันนานเลยเนาะ จะอันนี้ก็คือกำลังจะเดินออกจากนอกบ้านนะคะ กำลังจะเดินไปหน้าหมู่บ้าน ก็นี่ก็กำลังจะถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วพอเดินมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านจากหน้าหมู่บ้านก็จะเป็นเซเว่น
รุ่นเนี้ย
ก็ใกล้จะถึงตลาดแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นวัดเนาะ แต่ก็ถึงแล้วนะคะ ตลาด จุดมุ่งหมายของเรา ป้าคะเอาผัดปลาดุกค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวนะลูกนะ
โอ้เรียกป้าเรียกสาวเลย
ค่ะ
ป๋าก็ยังกินเผ็ดไม่ได้มันกินเผ็ดได้ยัง
พ่อกินได้ยัง
นิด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 อย่างนั้นน่ะ
นิดนิด เดี๋ยวก็เริ่มกินได้แล้วล่ะ
ระวังเดี๋ยวปลามันดิ้นนะ
มาสิเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว
เย่ได้มาแล้ว เอาข้าวโพดเนย ค่ะ
20ไม่ขายแล้วขาย15แล้ว ซื้ออะไร เอาเขียน15 บาทแล้วประเดิมราคาไปเลยแล้ว ประเดิมราคาใหม่ไปเลยแล้ว
เย่ได้มาแล้วอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นข้าวโพด เราช็อปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กลับบ้านเรากันนะคะ ก็ ออกมาจากตลาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อด้วยเซเว่นนะคะ กินเยอะมาก เอาฟลองชีสหนึ่ง หั่นนะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็เดินกลับบ้านเรานะคะ เดินเดินเดินแล้วก็เดิน ถ้าถึงบ้านเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนะคะ เย้ ถึงบ้านเราแล้วนะคะ เข้าบ้านกัน Let's go ลูกกวาดว่าไงครับ เข้าบ้านเร็ว ลูกกวาด ลูกกวาด อันนี้คือน้องหมาไปเองนะคะ นี่เลย ลูกกวาด ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก็ไปก่อนเนาะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะ ย้ำหลายทีเลยนะคะ แล้วก็อย่าดูเปล่าด้วย กดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย